จักราชการ์เด้นนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอกวักใบโพธิ์นะคะ ทุกๆชนิดเลย อ่า ร้านจักราชการ์เด้นนะคะ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรติดต่อถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ศูนย์หกสาม หกสามเก้า เก้าเจ็ดสามแปด นะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ อันนี้เป็นกวักต้นนี้ชื่อกวักใบโพธิ์หินอ่อนนะคะ อืม หินอ่อน นะคะ กระถางนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็นด่างครีมนะคะ ด่างครีมขาว ตัวนี้อยู่ สองพัน นะคะ เพิ่งแยกกอมา ตัวนี้เป็นด่างเหลือง ด่างเหลืองต้นนี้อยู่ เก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้เป็นด่างเงิน ด่างเงินนี่อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ อ่า มาที่ขาวอัมโบมั่ง ขาวอัมโบต้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ อ่า นี่ด่างเขียว ด่างเขียวใครว่าด่างเขียวไม่สวย ด่างเขียวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า นี่เห็นไหม ด่างเขียว แต่นี่ยังไม่ได้แยกนะคะ ยังไม่ได้แยก เอายังเป็น อยู่ตาหน่ออยู่นะคะ เดี๋ยวแยกเสร็จคลิปแล้วจะแยกตัวนี้ นี่ด่างเหลืองต้นนี้ สองใบกับหนึ่งหลอด สี่ร้อยห้าสิบ หลอดใหม่กำลังมาต้นใหญ่นะคะ สูง อันนี้เป็นด่างโพสามสีนะคะ โพสามสีต้นนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่า มา อันนี้เป็น สามสีนะคะ ต้นเล็ก หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และนี่ด่างเหลือง ด่างเหลืองต้นนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ด่างทองนะคะ ด่างทองต้นนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เอาด่างทองต้นนี้ สองพันห้าร้อย แล้วก็มานี่ สามสีนะคะ ต้นนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ ต้นใหญ่ อ่า ใครสนใจติดต่อทักมาได้เลยนะคะ จักราชการ์เด้น ศูนย์หกสาม หกสามเก้า เก้าเจ็ดสามแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ